ไม่อยากจอฟ้ารีบเช็คสิ่งนี้ก่อนจะสายเกินไปนะครับผม อันดับแรกเลย ให้ทุกคนเข้าไปที่ Task Manager นะครับผม หรือกดคีย์ลัดเป็น Control Shift อี เอส ซี นะครับ ปั๊บ อ่า พอขึ้นหน้านี้มาแล้วให้เราไปที่ Performance นะครับผม เพื่อเช็ค อันนี้ Storage ของเรานะครับผม โดยปกติแล้วถ้าทุกคน อ่า ถ้าเพื่อนๆมี Storage เป็น Hard Disk แบ่งไดร์ได้ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ Storage เป็น SSD แล้ว ย้ำนะครับ SSD ห้ามแบ่งไดร์เด็ดขาดครับผม SSD ต้องมีไดร์ C ไดร์เดียวเท่านั้น ห้ามแบ่งไดร์เด็ดขาดครับผม หากทุกคนอยากได้ไดร์ D ไดร์ E เพิ่มเนี่ย ทุกคนต้องเพิ่ม SSD เข้าไปนะครับผม เป็น สอง ตัว สาม ตัวอะไรก็ว่าไปถึงจะเป็นไดร์ D ไดร์ E นะครับผม ห้ามแบ่งไดร์เด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นการทำงานของ SSD มันจะ Error นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เราลง Windows เราลง Windows ไว้ที่ไดร์ C แล้ว แล้วเราดันไปแบ่ง SSD เป็นสองไดร์คือไดร์ C กับไดร์ D อ่ะ เวลาเราอัปเดต Windows ลงไปใหม่อ่ะ ไอตัวอัปเดตอ่ะ มันจะไปอยู่ที่ไดร์ D ไว้ทุกคน พอไปอยู่ที่ไดร์ D ปุ๊บ อ่ะ เวลาเราเรียกใช้งาน Windows Windows มันจะสับสนตัวเองครับผม ก็คือ ไอตัวหลักเนี่ยมันอยู่ไดร์ C นะ แต่พอเราอัปเดตปุ๊บมันไปอยู่ไดร์ D มันจะสับสนอ่ะฉันต้องไปยังไงดี ฉันต้องอยู่ตรงไหน ฉันต้องเริ่มทำงานยังไง พอมันตอบตัวเองไม่ได้ ก็จอฟ้าเลยครับ ก็จอฟ้าเลย แค่นั้นเลยทุกคน ใช่ ถ้าเกิดจอฟ้าแล้วจะแก้ไขยังไงใช่ไหมผม วิธีแก้จอฟ้าง่ายที่สุดวิธีเดียวครับผม ก็คือลง Windows ใหม่ ใช่ครับ ลง Windows ใหม่ทุกคนฟังไม่ผิด อ่ะ ลง Windows ใหม่ปุ๊บ เราต้อง format แล้วก็ห้ามแบ่ง partition รวม partition ให้เป็น drive C drive เดียว แล้วก็จะไม่เกิดอาการจอฟ้าอีกต่อไปครับผม นี่คือวิธีแก้จอฟ้าที่ง่ายที่สุด แต่ข้อเสียข้อเดียวเลย หากทุกคนมีข้อมูลอะไรสำคัญก็แล้วแต่ ข้อมูลสำคัญเต็มเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ผมพูดได้คำเดียวครับ หายแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ให้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยให้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยละกัน ล้านเปอร์เซ็นต์คือข้อมูลหายแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเกิดอาการจอฟ้า ห้ามแบ่ง SSD เด็ดขาดนะผม อยากได้ไดร์เพิ่มให้อัพเข้าไป หากโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ใครอัพไม่ได้ ก็ใช้ไดร์เดียวครับผม แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์เอาเนาะ สร้างโฟลเดอร์แยกเก็บไฟล์งานเรา ห้ามแบ่งไดร์เด็ดขาด ที่ผมมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย ผมบอกเลยว่าช่างหลาย ๆ คนนะผม ช่างเนี่ยใช้คำว่าช่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ คนเลยนะ ส่วนน้อยนะที่จะรู้ว่าห้ามแบ่งไดร์ SSD แต่ส่วนมากเนี่ยหลาย ๆ คนเลย เขาจะคิดว่ายังสามารถแบ่ง SSD ยังแบ่ง partition SSD ได้เหมือนกับฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าๆนะครับผม ผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่ได้ ถ้าไม่อยากเจอการจอฟ้าห้ามแบ่งเด็ดขาด เข้าใจ เข้าใจแล้วนะ ถ้าเกิดใครมี ถ้าเกิดตอนเนี้ยใครแบ่ง SSD เป็นสอง partition อยู่ รีบเลยครับ รีบ backup ข้อมูล backup ข้อมูลเสร็จแล้วทำไง ลง Windows ใหม่ครับผม ไปร้านให้ลง Windows ใหม่ backup ข้อมูลเรียบร้อย ลง Windows ใหม่ ลงแท้ ลงเถื่อนอะไรว่าไป เสร็จแล้วคุณก็จะไม่เจอการจอไฟต่อไปครับ